คันนี้ก็คือ F34 นะครับ 320D GT ครับผม 305 forgedwheels นะครับลาย 113 นะครับ fitment คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใน Stud Hdrive eurospec นะครับ สวัสดีครับ พบกับโน้ต J.S. Racing Wheels อีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้มาค่ำๆครับกับ BM 320D GT นะครับในรหัสตัวถัง F32 ครับ คันนี้ลูกค้ามาจัดล้อยางโช้คกับทาง J.S. Racing Wheels เรานะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ คันนี้ก็คือ F34 นะครับ 320D GT ครับผม บอกก่อน 320D GT เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะอารมณ์เป็นเหมือนซีรีส์3 F30 นั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยตัว body มันจะดูใหญ่กว่านะครับ ไซส์ยางอาจจะต้องใส่ใหญ่กว่าเจ้าซีรีส์3 F30 นะครับ มันจะเป็นไซส์ยางคล้ายๆซีรีส์5 F10 แล้วตัวนี้มันเป็นรถก้ำกึ่งครับ ตัว GT ตัวนี้นะครับ ตัวรถมันจะโต แต่ว่ามันใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ F30 หลายชิ้นเลยนะครับ อ่ะมาว่างานของเรานะครับ คราวนี้ลูกค้ามาจัดล้อยางโช้คกับทาง JS นะครับ ล้อนะครับ เลือกเป็น 305 forgedwheels นะครับลาย 113 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น PCD 5รู120 นะครับ BM ตัวนี้เป็น5รู120 นะฮะ ขอบ 19 นะครับ หน้า 8.5 นะครับ รัดกับยาง NEXEN SU1 เน้นนุ่มเงียบขับสบายนะครับ ยางหน้า 245 40 19 ครับ มาในล้อหลังครับ ล้อหลังเป็นขอบ 19 กว้าง 9.5 นะครับ Offset 40 นะครับ เมื่อกี้ล้อหน้าลืมบอก Offset ล้อหน้าเป็น 32 นะครับ รัดยาง NEXEN หลังเหมือนกันนะครับ 275 35 19 ครับ ลงตัวครับ fitment สวยครับ คันนี้นะฮะที่สวยนะครับ fitment คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใน Stud Hdrive eurospec นะครับ ติดตั้งเข้าไปในตัวรถ BM คันนี้นะครับทำให้สัดส่วนโหลดลงมาได้อย่างสมส่วนนะครับ ไม่สูงโย่งนะครับ มันเลยดูลงตัวนะฮะ ในตัว Stud Hdrive eurospec นะครับ ปรับ 32 ระดับนะครับ กับเจ้า BMW นะครับ ตัวนี้นะฮะ ให้ความรู้สึกที่กระชับนะครับ แน่นหนึบเกาะถนนนะครับ แต่ยังคงความนุ่มนวลอยู่นะครับ ไม่กระด้างกระเด้งกระดอนนะครับ กับเจ้า Stud Hdrive eurospec ใน 320D GT คันนี้นะครับผม ยิ่งตอนนี้นะครับ Stud นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ ลดเหลือ 31,500 บาท 31,500 บาทนะครับ ถึงวันที่ 12 เดือนธันวาพศ 2563 นะครับ โปรโคตรคุ้มนะครับ ลูกค้าก็เลยจัดครบเซตเลยนะฮะ ลองดูครับกับเจ้า 320 GT ลำนี้นะฮะ ให้ดู fitment นะครับเห็นไหมครับล้อนะครับไม่ล้นนะครับไม่ล้นนะครับไม่ต้องกลัวติดซุ้มนะครับล้อเป็นสเปคตรงรุ่นนะครับ ถ้ามาที่ JS ได้ล้อตรงรุ่นนะครับผม เราจัดให้นะครับแบบคอ BMW ครับ สวยครับคันนี้เป็นรถสีดำล้อก็เป็นดำครับดุแนวมาเฟียนะครับคันนี้นะฮะ นะครับ สวยงามครับ กับเจ้า 320D GT ลำนี้นะครับ ความโดดเด่นนะครับยาง NEXEN ก็อย่างที่บอกครับเงียบนุ่มขับสบายครับใครที่ชอบรถที่อารมณ์เงียบๆนุ่มๆนะครับนุ่มนวลกว่ายางรันแฟตติดรถแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญครับด้วยความเสถียรของตัวเนื้อยางนะครับค่อนข้างเสถียรนะครับใช้งานได้หลายหมื่นโลนะครับกับเจ้ายาง NEXEN SU1 ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นยางจากประเทศเกาหลีนะครับ นะฮะ ส่วนในล้อ 305 forgedwheels ก็จะเป็นกรรมวิธีผลิตแบบ flow forming ครับน้ำหนักเบาครับตัวนี้นะฮะสวยงามครับ นะฮะก็ยังไงฝากร้าน J.S. Racing Wheels ไว้ด้วยครับผมก็ทำทั้งรถญี่ปุ่นนะครับรถ SUV PPV นะครับแล้วก็รถยุโรปนะครับก็จะมีสินค้าคุณภาพไว้ให้คอยบริการลูกค้าทุกท่านนะครับก็ร้านอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับเบอร์โทรผมครับ 085-1752806 ครับแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นเบอร์ในทีมงานในร้าน J.S. Racing Wheels ไว้ด้วยนะครับเผื่อโทรหาผมแล้วผมไม่ได้รับนะครับก็จะมีอีกหลายๆเบอร์นะครับมีทีมงานคอยรับสายคอยตอบแอดมินเพจอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ฝากในช่อง YouTube นะครับบางทีในช่อง YouTube ผมอาจจะไม่ได้ตอบไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับยังไงกราบประทานอภัยครับถ้าไปอ่านเดี๋ยวเราจะรีบตอบให้นะครับก็ด่วนๆก็โทรเลยครับเบอร์ผมครับผม โอเค